ไม่ดีเดิน แค่เดินไปนิดเดียวก็เดินไม่ได้แล้วต้องใช้รถพยุงเอา พยุงบางทีก็เสียวมันเสียวแป๊บแป๊บ เออใช้ไม้เท้าหรือรถเข็นพยุงตัวเองเดิน แค่เดินออกจากหน้าห้องหนึ่งต้องจับขา จับฝาจับราวเดิน เอา
ก็ที่เล่านะคะ มีอาการแบบนี้มาเกือบ สอง ปีเต็มแล้วล่ะค่ะ สำหรับอาการปวดเข่า แล้วก็กระดูกช่วงขาด้วยนะคะ พี่จอนก็เป็นอดีตตลกสู้ชีวิตค่ะ เล่าว่าสาเหตุหลักๆก็มาจากภาวะแคระที่ตัวเองเป็นอยู่นะคะ แล้วก็แม้จะมีอาการหนักแค่ไหนค่ะ แต่ตอนนี้ทำได้แค่กินยาแก้ปวดให้ช่วยบรรเทาเป็นครั้งเป็นคราว เพราะว่าอะไรคุณผู้ชม เพราะว่าค่าใช้จ่ายในการไปหาหมอกระดูกแต่ละครั้งนั้นก็เยอะอยู่นะคะยิ่งช่วงนี้ยอดขายน้ำพริกของตัวเองเนี่ยไม่ได้ดีเหมือนก่อนแล้ว ก็ยิ่งต้องเซฟค่าใช้จ่ายค่ะ พี่จอนเล่าว่าปกติเนี่ยจะมาเปิดร้านเนี่ยคุณผู้ชมเห็นบรรยากาศตรงนี้เป็นหน้าวัดหัวลำโพงทุกๆวันอะนะคะ ขายตั้งแต่เที่ยงจนถึงเที่ยงคืน ก็คือเที่ยงวันถึงเที่ยงคืนเลย เพราะว่ายิ่งดึกเนี่ยนักท่องเที่ยวเนี่ยแต่ก่อนเยอะนะคะ แต่ตั้งแต่มีโควิด สิบเก้า ระบาดค่ะ ขายของก็ยากขึ้น นักท่องเที่ยวก็หาย ส่วนขาประจำที่เป็นพนักงานออฟฟิศก็ work from home กันไปอีกนะคะคราวนี้ลูกค้าหายหมดเลยค่ะ แต่ก่อนขายได้วันละร้อยกระปุก ตอนนี้เหลือแค่ สิบ กระปุกต่อวันเท่านั้นเองนะคะ
แย่ รอบแรกก็พอไปได้ แต่รอบเนี้ยโอ้โหหนักสุดๆเลย ขาดทุนทุกวัน ตั้งแต่โควิดรอบนี้มาบอกว่าน็อกเลย แล้วก็โอ้โห แต่เราก็ท้อไม่ได้ ท้อได้แต่ห้ามถอย <laughs> คนไม่ซื้อของแล้วเขาเขาก็กลัวประหยัดตังอะไรกันอย่างเงี้ย ก็ต้องเห็นใจคนเนาะ มันไม่มีรายได้ขนาดร้านใหญ่ๆพวก ขนาดพวกโรงแรมพวกไอ้สปาพวกอะไรมันยังแย่กันหมดอะนับภาษาอะไรของพวกเราอย่างเงี้ย
ถามว่าเครียดไหม พี่จอนบอกว่าเครียดนะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะไปทำอะไรต่อ ลำพังเงินจากการขายน้ำพริกได้วันละไม่กี่กระปุกค่ะ ใช้จ่ายค่ารถที่นั่งมาจากห้องพักแถวสายสี่เนี่ยเกือบจะไม่พออยู่แล้วนะคะ แต่บางวันโชคดีหน่อยเจอแท็กซี่ที่รู้จักกันเขาก็ลดราคาให้ค่ะ ซึ่งพี่จอนก็บอกตรงๆว่าที่ผ่านมาก็แทบไม่เคยเข้าถึงโครงการเยียวยาของภาครัฐด้วยนะคะ เพราะอะไรไปฟังเหตุผลกันค่ะ
มันก็อยากได้แต่ไม่รู้ว่าทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เออไอ้อะไรนะเราชนะได้มีกระเป๋าตังค์อ่ะแค่นั้นแหละอีกสองอย่าง กระเป๋าตังค์ไอ้เราชนะแล้วก็บัตรคนพิการก็อยากให้มาช่วยทุกคนนั่นแหละ มันพวกไอ้ รากหญ้ามันจะตายกันหมดแล้วไง ก็เวลาเก็บภาษีก็ภาษีพวกรากหญ้าก็จ่ายหมด แต่เวลาช่วยต้องช่วยให้ถึงหน่อย ใช่ มันไม่มาถึงพวกรากหญ้าน่ะ
ช่วงนี้ก็ยังต้องสู้ต่อนะคะตราบใดที่ยังลุกมาทำน้ำพริกไหวก็ยังจะขายค่ะ เพราะเป็นรายได้ทางเดียวในตอนนี้ แต่ถ้าใครอยากไปอุดหนุนพี่จอนสามารถไปตามพิกัดทางขึ้นรถไฟใต้ดินสถานีสามย่านได้เลยนะคะ ประตูวัดหัวลำโพงค่ะ จะนั่งขายอยู่ตรงนั้นตั้งแต่เที่ยงวันถึงประมาณห้าโมงเย็นเลยค่ะ